สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แม่น้อยสิเฮ็ดไอติมหวานเย็นนะคะ กินย้อนรอย สมัยเด็ก พอดีนมที่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดโรตี อันนี้นมที่เหลือจากทำโรตี แล้วก็ทำไอศครีมไปแล้วนะคะ มันเหลือประมาณนี้แม่น้อยก็สิกินให้หมดกระป๋อง น้ำเปล่านะคะ อันนี้น้ำเปล่าเอามาจากก๊อกเมื่อกี้ละค่ะ เสียดายความหวานมันเอามาล้างเอา เป็นคนที่ประหยัดตัวกับว่าประหยัดแต่เห็นของมันเหลือก็เสียดายบ่เสียดายนะคะ คนออกเขาสิเฮ็ดหวานเย็นกินสมัยตอนทำเป็นเด็กน้อยเนาะแม่น้อยเฮ็ดไปขายโรงเรียนนะคะ หวานเย็นเฮ็ดแบบนี้ล่ะ แต่ว่าสมัยก่อนน่ะต้มน้ำใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ไปซื้อน้ำสี น้ำสีเป็นขวดๆ แต่มันเที่ยวบ่อยๆได้สมัยแต่กี้ น้ำสีเป็นขวดราคาถูกๆนะคะ เอามาใส่ แล้วก็ใส่อันน้ำตาล อันน้ำตาลตะกี้มันก็แพงเนาะ บีน้ำตาลขวดน้อยๆจังซี่ก็ขวดละบาทสองบาท ก็เอามาใส่น้ำมันก็สิประหยัดแม่นบ่ล่ะ สมัยตะกี้เฮ็ดเอาไปขายโรงเรียนหั้นนะ แม่น้อยก็จะผสมน้ำแดงลงไปนะคะ ร้อนยามเว็นเฮ็ดไว้แต่กินเวลากินข้าวแล้ว เวลาเผ็ดเวลาร้อนก็ได้เอามาโจกๆเจ๊กๆอมหน้าอมหลังเนาะ หวานเย็นสมัยเมื่อเราเป็นเด็กน้อย ส่ำนี้ก็โอเค คนให้มันเข้ากัน มันยังบ่ละลายเลยพุ่นนะ ข้อยเห็นอยู่ในกล่องพุ่นมันทันได้ละลายเนาะ เป็นเด็กน้อยไปโรงเรียนนี่เฮ็ดไอศติม ไอติมแบบนี้นะคะ น้ำแดงแน่ น้ำเขียวแน่นะคะ เอาไปขายให้หมู่อยู่โรงเรียน สิบ่เฮ็ดหวานหลาย สมัยแต่กี้ก็สิใส่ถุงสามคูณห้าแล้วก็มัดยาง ใส่ช่องฟรีซแล้วก็เอาไปขาย ไปโรงเรียนก็เอากระติกน้ำแข็ง กระติกน้อยๆลายสก๊อต ไปโรงเรียนนำ ซุมื้อนี้บ่ต้อง เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันทันสมัย เจ้าเบิ่งเนี่ย ซื้อมาปึ๊บ กรอกปั๊บ เป็นไอ เป็นไอติม เป็นช่องๆ จะเห็นบ่เนี่ย มันจะเป็นป่องๆสี่เหลี่ยมเห็นบ่คะ สะดวกสบายมาก เขาใส่สำหรับเฮ็ดน้ำแข็งเนี่ย แม่น้อยก็สิมาเฮ็ดเป็นไอติมนะคะ จะทำเป็นไอติม ไอติมบ้านเฮานี่แหละ เดี๋ยวก่อนซิมก่อน อืม หวานใจอีพ่ออีแม่ หวานหลายก็บ่แซ่บได้ละเนาะ หวานหลายเกินหาพ่อหาแม่ <laughs> กินหน่อยๆบ้าไปแล้ว เขาบ่ได้กินหึงเลยได้เนาะ เขาคาดจะไปกินไอติมวอล ไปกินไอติมยี่ห้อเขาอยู่ ถุงมันจะดีจังซี่นะคะ เนี่ย มันจะมีปากแค่นี้ให้เฮา คันเฮาไปเปิดก๊อกน้ำมาเทจื๊กจังซี่ มันก็สิเป็นลงไปปุ๊บ พอมันเต็มปั๊บ มันก็สิรัดให้เฮาเองอัตโนมัตินะคะ เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังกับมัน ดังนั้นแม่น้อยก็จะใส่จังซี่ปึ๊บ แม่น้อยก็สิเทปั๊บ เห็นบ่คะ มันก็สิแล่นตูดตัดตูดตัดไปตามปองมันเห็นบ่คะ นี่ ต้องเบิ่งอย่ามันล้น แทกแทกออกจังเสีย น่ากินบ่ล่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องบองประโอน เซ็ดมันหล่น อืมวางไว้ก่อน เทขึ้นนะคะ มันล้นเพราะมันเยอะเกิน มันล้นขนาดมันเขาก็ออก นี่นะคะ ง่ายบอกคะ เสร็จแล้วไอติมข่อยนะคะ เสร็จ ก็จังสิแค่นั้นเองนะคะ เนี่ย มัดทอนี้เลยค่ะ แล้วก็ไปใส่ซ่องฟิตไว้ แล้วเวลากินมันก็จะแกะออกมา มันก็สิเป็นก้อนไผ่ก้อนมันจกกินเอาเทอละก้อน ง่ายบอกคะ มีหลายแบบนะคะ มีหลายรูปรูปดาวก็มีรูปนั้นรูปนี้ก็มีแล้วแต่เขาจะเลือกซื้อดาวอันซื้ออันนั้นของมันนะคะ เดี๋ยวจะ ตัดจังสีมามัดปากมันดีกว่า มันสิเป็นอุญุอัญญะมันไม่สวย เราจะตัดตรงนี้มันนะคะ ตัดหางมัน เหียบหางสองอันมาก ค่ะ มัด มันจังบ่เป็นโค้งๆเวลาไปว่างมันจังบ่เครื่องพื้นที่นะคะ มันถึงจะไม่ขวางพื้นที่นี่แหละค่ะไอติม ง่ายๆบ้านๆสไตล์แม่ย่ายน้อย เรียบร้อยแล้วก็เสียไปใส่ซองฟิตนะคะ งามบ่พี่น้องงามบ่ ยามข่อยอัดคลิปบาดนี้ยามข่อยกินอีหยังเผ็ดๆจะโจกออกมากินนะคะ พื้นที่ข่อยบ่พอข่อยไปสอดของพ่อใหญ่พ่อใหญ่สิให้ ว่างของข่อยก็ได้วะ อืมเสร็จแล้ว มันเหลือให้กันได้ราคาพี่น้องมันเหลือกับผสมน้ำเข้าไปอีกค่ะ กินจ้ะละค่ะ โอ้ยแซ่บ หวานหวานหอมหอมมันมัน ชื่นใจ อืมแม่ซื้อมา ถุงหนึ่งบ่กี่บาท ว่าแต่เฮ็ดน้ำแข็ง ซื้อเอามาไว้ให้หยังบ่คะ ซื้อเอามาไว้ทำน้ำแข็งสำหรับจะทำเช็ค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 บาร์เทนดี้บาร์เทนเดอร์จะผสมเหล้าค็อกเทลนะคะ จะมาทำน้ำแข็งไว้ทำค็อกเทลให้พี่น้องดูนั่นแหละ แต่วันนี้ก็เลยเอามาทำเป็น น้ำหวานหวานเย็นให้กินให้เบิ่งก่อนนะคะ ไอติมหวานเย็นหนึ่งความหักหนึ่งความปรารถนาดีและรักใจใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ